ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยควรวางแผนอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐพลครับ
คุณอ้วนคะค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมเมื่อวานนี้ทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยหลุดแนวรับสำคัญลงไปด้วย วันนี้ rebound กลับขึ้นมาได้ มัน rebound แบบว่าเพื่อจะลงต่อหรือว่าเราน่าจะรอดแล้วครับรอบนี้
ครับก็จังหวะของการพักฐานเนี่ยยังยังเป็นลักษณะแบบนั้นอยู่นะครับการ
ครับ
rebound ก็อาจจะยังต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับจนกว่าจะสามารถกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุดได้นะครับถ้าเกิดว่ายังยืนเหนือไม่ได้เนี่ยตรงนั้นภาพทางเทคนิคยังเป็นลักษณะของการ rebound เพื่ออ่อนตัวลงต่ออยู่นะครับคราวนี้ในแง่ของปัจจัยเนี่ยมันก็จะมี ประเด็นต่างประเทศที่ต้องติดตามทั้งเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มีการ ยกเว้นกัน เก้าสิบ วันเนี่ยมันจะครบกำหนดในช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับแต่พอมีประเด็นเกิดขึ้นก่อนนะในการตรวจสอบเรื่องของธุรกรรมว่า จีนเนี่ยมีการซื้อสินค้าของสหรัฐมากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็มีเรื่องของการเก็บ พวกค่าธรรมเนียมในการเทียบท่าท่าเรือกันเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นมานะครับแต่เชื่อว่า ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพที่ค่อยๆผ่อนคลายลงนะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยก็เราเห็นชัดนะว่าเหมือนเหมือนเป็นการ ดึงจังหวะในแง่ของการเจรจาต่อรองกันนะฮะและเมื่อพูดคุยกันได้เนี่ยอย่างแย่ที่สุดเลยเราก็คิดว่าน่าจะเป็นการยืดระยะเวลาออกไปแม้ว่ายังไม่ได้มีข้อสรุปออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดอาจจะ ไปฟื้นตัวเนี่ยก็คงจะเป็นในช่วง เรามองว่าเป็นปลายเดือนตุลาคมเนี่ยมากกว่านะครับถ้าเกิดว่า จะไปไปฟื้นจริงจังนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของปัจจัยภายในประเทศนะครับที่ก็คงจะต้องรอดูเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมด้วยนะถ้าเกิดว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนได้เนี่ยก็อาจจะช่วยจำกัด downside ให้กับตัวของ เซ็ต Index ได้นะครับและย้อนกลับมานิดนึงต่างประเทศจะมี government shutdown นะครับตอนนี้อาจจะดูข่าวเงียบไป นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกินวันวันนี้ไปแล้วและยังไม่ได้มีข้อสรุปเนี่ยผลกระทบกับเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมันจะมีมากขึ้นตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงนะที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยถอยกลับลงมาใหม่เพราะฉะนั้นก็ ขึ้นมารอบนี้ยังวางใจไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าจะ แนะนำในแง่ของการลงทุนก็คงจะเป็นลักษณะของการ trading ระยะสั้นตามรอบการฟื้นตัวตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยจังหวะของการ trading รอบการฟื้นตัวเนี่ยนะคะ กรอบแนวรับแนวต้านมองไว้ยังไงบ้างคะ หนึ่งสองเก้าศูนย์เนี่ยน่าจะเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญแล้วก็ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะ แล้วแนวรับเนี่ยลึกลงไปได้เท่าไหร่คะคุณอ้วนมองยังไงคะ
ครับจุดต่ำสุดเมื่อวานเนี่ยคือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก
ค่ะ
จุดนะครับเราก็คิดว่าโลตรงนั้นเนี่ยน่าจะยังทำงานได้ดีอยู่นะเพราะว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันที่รองรับอยู่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูรอบของการพักตัวจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะถอยลงมาแถวประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยยังมีความเป็นไปได้นะครับก็ให้กรอบแนวรับไว้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
หนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับผม
ครับผม เชื่อว่าพอมีประเด็นเรื่องของสงครามการค้ากลับมาอีกรอบหนึ่งการขึ้นภาษีระหว่างการใดๆก็ตามเนี่ยบางคนกลัวว่าจะลงรอบใหญ่หรือเปล่า จุด stop loss ต้องมีไหมครับรอบนี้หรือว่าจริงๆรอบนี้ปัจจัยในบ้านเราก็แกร่งพอที่จะรับเอาไว้ได้อยู่เหมือนกัน
ครับเห็นด้วยกับกรณีที่สองมากกว่านะครับว่าเรื่องสงครามการค้าเนี่ยคืออย่างรอบแรกเนี่ยตอนเดือนเมษาที่คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นภาษีไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันเหมือนกับว่าเป็นประเด็นที่ยังหาจุดจบไม่เจอนะครับก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะแพนิคกันทั่วโลกเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าภาพเนี่ยเป็นลักษณะของการต่อรองกันแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยคุยดีลกันจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่คู่หลักคู่นี้แหละนะครับคนก็เลยมองภาพว่าไม่น่าจะรุนแรงเหมือนรอบที่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะของการทรุดตัวลงมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการปรับย่อมากกว่านะครับยังไม่ได้มองว่าจะเป็นการแบบหลุดโลลงไปและทำให้เราต้องแบบไล่ stop loss กันนะครับในขณะเดียวกันเรื่องของปัจจัยภายในประเทศเนี่ยก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผมว่าชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งที่รออยู่ในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยตรงนี้น่าจะช่วยจำกัด downside ได้ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดย่อลงมาเนี่ยหนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ยเราเชื่อว่าไม่หลุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมติ
ค่ะ
trading ระยะสั้นไปนะครับรับไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ขึ้นนะแล้วถอยลงมาเรื่อยๆเนี่ยจุดตัดสินใจสำคัญเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับตรงนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยของรอบการปรับขึ้นรอบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าจะขึ้นต่อเนี่ยต้องไม่ถอยหลุดบริเวณตรงนั้นลงมานะครับ
ครับ
ค่ะ ขอ Top Pick สำหรับความน่าสนใจในการลงทุนช่วงนี้หน่อยค่ะ
เรามองว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนเนี่ยก็คือ bond yield เนี่ยปรับตัวลงนะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ยคุณโพเวลก็พูดชัดนะว่าจำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อพยุงเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม yield play เรายังมองว่าเป็นกลุ่มที่น่าจะเคลื่อนไหวได้ดีกว่าตลาดนะครับกลุ่มหลักตอนนี้ที่เราชอบเนี่ยก็จะเป็นสื่อสารเพราะว่าผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยจะออกมาสวยด้วยนะครับแล้วไม่พอก็คือจะสวยไปเรื่อยๆนะครับจากโครงสร้างการแข่งขันที่ลดลงนะครับเราชอบตัวของ True นะเพราะว่า True เนี่ยนอกจากได้ประโยชน์จากการแข่งขันที่ลดลงนะครับ Synergy จาก ดี แท็ก เนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับและดอกเบี้ยจ่ายก็จะลดลงตามทิศทางดอกเบี้ยในตลาดด้วยนะครับเราให้แนวต้านไว้ที่ สิบเอ็ดจุดหก นะครับแนวรับก็อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ด บาทนะครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก โลเมื่อวานน่าจะรับอยู่สำหรับรอบนี้นะครับผู้แนะนำให้ไว้เป็นตัวของ True ครับ